ชีวิตของการทำงานกลางคืนครับผมยังบ่ได้เซาหยุดพักเลยครับผม อืมจักหน่อยนะครับเนาะยังไม่ได้ถึงเวลาครับผมเอ่อบรรยากาศเฮ็ดงานกลางคืนไม่เบิ่งนะครับผม ไฟสว่างสวยครับผมหม้องเฮ็ดงานนะครับเนาะ ครับโอ้ไฟ แสงไฟนะครับผม อ่าเฮ็ดจักหน่อยกันครับผม แต่ชมบรรยากาศนะครับเนาะ ว่าเฮ็ดงานกลางคืนเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดครับนี่แหละครับงานกลางคืนก็ได้เจาะไฟนะครับ เจาะไฟครับผม การเจาะไฟ ตอนนี้เครนกำลังเตรียมครับผมเตรียมสิเอา ตัวสีเหลืองๆนี่ครับผมลงครับผมตัวขาต่อนะครับเนาะเอิ้นขาต่อซะครับมันสิง่ายนะครับผม เอิ้นว่าขาต่อนะครับขาต่อแยกครับผมเอาตัวนี้ลงไปแล้วก็ อ่าถอยแยกขึ้นแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะครับเอาไปใส่ครับผม นะครับผม จักหน่อยจักมื้อหน้ามื้อในก็สิได้ต่อไปนะครับผม คนกับเจนก็ใจฮ้อนครับผมอยากเอาไปลงอยากเมื่อครับผม <laughs> อยากเอาขาลงก็สิเมื่อนะครับเนาะคนกับเจนก็ได้ครับผม เอ่อข่าวว่าดึกแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วครับผม ครับบรรยากาศรอบๆข้างนอกเป็นถนนนะครับเด้อเป็นถนนครับผม ถนน เป็นงานเนาะเจาะอยู่ใต้นะครับเนาะ เจาะอยู่ข้างใต้ครับผมข้างเทิงก็จะมีพวกไฟอย่างนี้ครับผมวางไว้ท่อนะครับ วางไว้ท่อไม้ท่อใหญ่ มีวางเป็นไว้นะครับเนาะเตรียมไว้ครับผม อ่ามื้อมื้อ วันพฤหัสนะครับก็จะมาอีกสี่ครับผมมาเตรียมสำรองไว้ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วครับเนาะกลางคืนก็จะมืดแน่แต่ว่าก็มีไฟแสงไฟสว่างนะครับ ส่องให้เห็นอยู่ อ่าครับผม โอ้ควนจุบทีบครับผมเก้น บ่ได้เฮ็ดงานยกนั่นยกนี่หลายมื้อแล้วนะครับเนาะ ครับ ลงนะครับเนาะ ครับผมควนโอ้ยคักครับผมอายามมื้อเว้นบ่ได้ครับผม แต่ยามมื้อเว้นเนี่ยสิมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ครับผมเพราะว่าเซฟตี้บ่ให้นะครับเนาะ ควนหลาย <laughs> เขาเจ้าเหยียบเขาเจ้านั่นนะครับร่องครับผม ครับผมบรรยากาศ อ่าช่วงค่ำคืนเนาะครับเนาะก็สิมีมืดแหน่ทั้งเฮ็ดงานก็สิแจ้งครับผมทั้งบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่แจ้งคือว่านั่นครับผมแต่ว่าถ้าด้วยสายตาเปล่าเราก็แจ้งอยู่ครับผมนี่ครับผมแต่ว่าถ้าเรากล้องไปก็สิบ่แจ้งเนาะถ้าเราใส่แฟลชใส่ไฟก็สิแจ้งอยู่ครับผมลองมันก็ได้ครับผมโอ้บ่เก่าคือเก่าเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติครับผมเป็นธรรมชาติธรรมชาติของกลางคืนเนาะครับเนาะก็สิแจ้งแต่หม้องมีไฟ <laughs> งานบ่ครับพี่น้องพุ่นคือยังเทิงพุ่นครับพุ่นไฟไล่สายอ่าหม้องจอดรถเนาะครับเนาะสถานที่จอดรถครับผมไฟก็สิไล่สายอยู่ครับผมรถก็สิมีแหน่เนาะครับผมรถก็สิมีจอดไว้แหน่อ่านี่ครับผมแต่ส่วนมากเขาเจ้าก็เลิกการเลิกงานนะครับเนาะกลางคืนมาก็เลิกการเลิกงานกลับครับผมทั้งพุ่นเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่ไวไวอยู่ครับผมเห็นบ่ครับผมเขาเจ้ายังเอาตู้คอนเทนเนอร์แล่นลงวุ่นๆอยู่ครับผมส่วนผู้เลิกแล้วก็เลิกแล้วครับผู้กลับแล้วก็กลับผมส่วนบ่เคยมีงานก็เดี๋ยวก็กลับแล้วครับผมเพราะว่าใกล้ฮอดเวลาแล้วนะครับเนาะใกล้ฮอดกลับเวลากลับบ้านกลับช่องครับผมก็สิประมาณนี้ครับเนาะกลางคืนครับผมเฮ็ดงานก็ได้ก็สิให้แจ้งคือกลางเว็นก็สิหายากอยู่ดอกครับผม <laughs> ให้แจ้งแจ้งพบหม้องแต่หม้องมีไฟแหล้วนะครับผมบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ครับผมก็เลยเอาเก็บภาพบรรยากาศกลางคืนมาให้เบิ่งครับผมแสงฟืนแสงไฟนะครับเนาะแสงนีออนอ่าสีสันกลางคืนครับผมเฮ็ดงานก็สิประมาณนี้นะครับเนาะผู้บางคนบอกว่าอันบ่อันตรายบ่บ่ครับผมไฟแสงไฟสว่างดีครับผมอ่าหม้องใช้งานนะครับเวลาถ้าอ่าหม้องมืดๆหม้องมีท่อวางอยู่นี่เวลานั้นก็สิมีไฟส่องนะครับเนาะสิมีสปอตไลท์ส่องให้เห็นหุ่งโอ้ปลอดภัยครับผมเฮ็ดงานปลอดภัยดีครับบ่เป็นหยังครับผมทำงานปลอดภัยครับผมทุกคนเนาะครับเนาะระมัดระวังทำงานมันปลอดภัยครับผมสิ่งตัวอย่างเฮ็ดหยังก็ต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีนะครับเด้อโอกาสหน้าเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ครับผมขอบคุณครับ